ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Choice THAILAND
เลือกได้ให้เดตค่ะ
มาถึงช่วงที่สองแล้วนะครับผมช่วงนี้ผมว่าเดี๋ยวหนุ่มๆก็คงต้องเร่ง speed กันละ
หนุ่มๆ ต้องเร่ง
อ่า
speed เป็นเพราะว่า
ใช่ อ้าวก็จะได้เข้ามาอยู่แบบเลือกที่ดีที่สุดเข้ามาอยู่ในทีม
เออแต่นี่เขาก็ดูแย่งชิงกันอยู่เหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนต่อไปเนี่ยเราจะรู้ว่าเขาเป็นยังไงกันดีกว่าอ้าวเริ่มครับ
เออ
Yeah. คนต่อไปครับผมเธอเป็นครูสอนบัลเล่ import มาจากเมืองนอกเลยทีเดียว
โอ้โห แสดงว่าตัวนี่อ่อน
น้องเมื่อกี้แอลลี่ฮะ
แอลลี่คนนี้อะ
คนนี้เอลล่าครับ
เอลล่า
อ่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ My name is Ella. I'm engineer and architect, and I came today for dance. So I'm going to dance now.
Show me who I am and who I could be. Initiate the heart within me till it opens properly. Slow down, start again from the beginning. I can't keep my head from spinning out of control. Is this what being vulnerable feels like? And I will try, try, try to breathe till it turns to muscle memory. I'm only steady on my knees. One day I'll stand on my own two feet. And run the risk of being intimate.
ไม่ยังจะมาอีกอ้าวหมดเวลา
เอ อ
Alright, you need to come up for a statement ไหม
Where are you from คะ
อ่ะ
Where are you from?
U K.
U K.
U K, are you from England?
อืม
เอาละครับน้องเอล่ามาจากอังกฤษนะครับผม
สาวอังกฤษ
หันมาสามหนุ่ม
Can you speak Thai? Can you listen Thai?
Uh, yeah, I can uh, understand. No,
โอ้ยจักเว้าหยังวะเนี่ย
not so much. Just try to understand.
อ้าวโอเค
ฟังไทยได้นะ
เขา speak ไทยได้ไหม
ฮะพูดฟังได้แต่ว่า
นินทาอะไรอ่ะฟังได้บ้าง
เข้าใจบ้างแต่คงไม่ได้พูดมาก
เออเอล่า I can speak English little I พูดได้แต่ I want you
นี่
uh, I need you so
อ่า
เออ
uh, please darling.
อ้าว ยังไง อิคคิว
เอคิว
ผมบอกคำแรกว่า it's awesome
Awesome
อ่าขอบคุณค่
อ๋อ
ขอบคุณค่
ะ
I love you so much come with me
ะ โอเค ยัง
ไม่ได้เหรอ
ยัง ยังยัง
ยังยังยัง
ต้องเลือกต้องเลือก อ๋อ
เอาล่ะโอเคยัง
เออ
อยากดูพี่เหลือ
อยากดูเขาคุยกันมากเลย เลือกเองด้วยใช่ไหมอ่ะ
เดี๋ยว
สื่อสารกับเขา เราเลือกเขาเองเนี่ย
พี่เหลือชน เฮ้ย พี่เหลือไป work and travel มา
ไปเดทกันก็ต้องคุยกันรู้เรื่อง
อ่า
มาแล้วเริ่มขึ้นแล้ว
บ้าน บ้านบ้านอยู่ซ้าย
เออ บ้านอยู่ใส
อ๋อ where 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 you come from
เอ
อ่า
อ
U K.
ยู เค
ยู เค แปลว่าอะไรพี่
ที่ไหนยู เค อยู่ที่ไหน
ยู เค ประเทศอะไร
ยู เค พี่
ยู เค
เออ
you you ก็
บ้านเขา
you ก็คือ คุณ เคนก็คือเคนเคนอะไรวะ
ยู เค เค คือ
เอ่อ
อภิสิทธิ์มีอยู่อ่ะ
อะไรแอร์แอร์
อังกฤษอังกฤษ
ฝรั่งงง
อังกฤษอังกฤษ
อ๋อ อังกฤษ
Yes sir
Yeah.
อังกฤษอยู่
England ถูกต้อง
อยู่จังหวัดอะไร
Okay, where you, where are you from in England?
เออ
London.
Oh, from London.
ลอนลอนดอน
อ่า
เขาอยู่จังหวัดลอนดอน
อ๋อไอดอนเมือง
อ๋อ ดอนเมือง
เฮ้
ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
Okay, เอาละ Okay, Ella, so you have four teams that you can choose right now. Think carefully which teams, uh, three teams actually.
ทีทีม
เหลือเฟือ E Q or A. So think carefully which teams you want to be in.
Uh,
Yeah.
I'll pick you.
Uh, give another five seconds.
I don't know what his name.
I'm sorry. Wait for E Q.
เอ่อ two two from the half right did you shoot
Okay, which team you want to be in?
Yeah.
E Q!
อีคิ ว
Okay, you go.
เออ
อ่าอ่า
ทีละคน
อ่ะเริ่มเลย สาวคนต่อไปครับต้องบอกว่าเธอสวย
ก็เหมาะกับพี่เหลือนะ
โปรไฟล์ดี
ยังไง
เอาแล้วไอ้นี่บอกเหมาะกับพี่เหลืออีกแล้ว
นักเรียนปริญญาโท
เหมาะกับพี่เหลือ
น้องยายไหมครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อยายไหมค่ะ ยายไหมเป็นคนนัดมั่นใจนะคะ ผมสั้นตาคม นิสัยร่าเริงค่ะ และถึงเสียงเล็กๆอย่างนี้ แต่ว่าอย่างอื่นก็ไม่เล็กนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ยายไหมกำลังศึกษาจบปริญญาโท เอ็ม บี เอ ค่ะ แล้วก็มีกิจการเป็นของตัวเอง ส่วนมีงานอดิเรกก็คือถ่ายแบบค่ะ เพราะว่ายายไหมชอบโพสท่ายากค่ะ ยายไหมนะคะเป็นคนชอบดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ชอบดูแลแฟนด้วยค่ะ เพราะว่า เป็นคนชอบดูแลแฟนนะคะ ถึงจะโรแมนติกไม่มาก แต่ก็สม่ำเสมอตลอดเวลานะคะ แถมเป็นคนโกรธก็ยาก ใจอ่อนก็ง่าย
เอาเรื่องนี้มากับเขาด้วยมา
เวลาตอนน่ะก็รอไม่ยากหรอกค่ะแค่กระถู
คุณจะหันกันทุกคนเลยใช่ไหม โอเค อ้าวหมดเวลา
เบาๆ
เชิญค่ะ
โอ้โหเก่งมากครับเชิญนะครับน้องยายไหมอันนี้คงเป็นชื่อจริงแน่นอน
ใช่
ยายไหม
น้องยายไหมหน้าคุณเก๋มากนะผมต้องคุณเป็นผู้หญิงที่หน้าเก๋จริงๆอะไรนะ
โอ้โหแต่งแต่งชุดเหมือนจะไปงานบวชอ่ะ
ใช่ใช่น้องเขาจะไปงานบวชบวชหน้าไฟให้พี่ไง ต้องเร็วลูกของวันนี้
ผมเดาถูกผมยืนอยู่ตรงนี้พอเสียงน้องเข้ามาผมบอกเลย เอเอมาละ
เออ
อ้าวยังไงคุณเอทำไมก็ต้องอยู่ทีมคุณคุณมีดียังไง
ครับผม อ่าอาหมวยอ่า คือถ้าหากมาอยู่กับเฮียเนี่ยเราเหมาะสมกันที่สุดแล้ว เพราะว่าลือก็หมวยว่ากะตีอ่า ค้าขายร่ำรวยเจริญลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมือง
เออ
อ้าวแต่เนี่ยตีของจริงคุณตี
อาเต๋
เมื่อกี้ผมไม่ค่อยได้ยินเลยคือตอนเขาพูดอ่ะ
ก็เสียงกรี๊ดมันเยอะ
ครูเป็นคนเสียงเล็กค่ะก็บอกแล้วว่าเสียงเล็กแต่อย่างอื่นใหญ่นะคะ
อืม นี่
เดี๋ยวคุณจะไปก้มอะไรเรา
โอ๊ยตายเลยเสียง
อ๋อครับก็
เออ
เล็กเหมือนกันก็เล็กด้วย
พอดีพอดีเมื่อกี้เสียงกรี๊ดดังมากเลยถ้าเกิดว่ามาอยู่กับผมเนี่ยเราจะได้มีโอกาสได้พูดคุยกันมากขึ้น
อ่ะ น่า อ่า
เมื่อกี้ไม่ค่อยได้ยิน
ตีดูหิวนะครับ
อ้าวเอ อีคิวครับ
ผมพูดจีนได้นะฮะแต่พูดได้ไม่เยอะ我爱你你爱我吗
เออ นี่ คนนี้ดีกว่าพูดจีนได้ปะ
เออ
อ่ะพูดมาสิเฮ้ยเหลือพูดจีนได้ปะ
ลำบากว่ะเมื่อกี้ก็มาอะไรยุคงยุคเคนอันนี้มาจีนอีกแล้ว
เดี๋ยวไปคิดว่าน้องก็หมวยเองเขาก็ไม่ได้หมวยแล้วก็คนไทยนี่แหละ
เออเขาก็เป็นคนธรรมดา
จะบอกว่าเป็นคนเหนือ
ไม่หรอก
เป็นคนเหนือ
นะ
ปี้คนเหนือปี้
เนาะเป็นคนเหนือ คนเหนือ
พี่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 ก็ได้พี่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 ก็ได้
พี่ ครับเดี๋ยวเรามาบวชมาพี่เหลือมา
เออ
คือพี่พูดเหนือไม่ได้พี่พูดจีนไม่ได้เป็นไปได้น้องปรับสภาพตัวเข้าหาพี่ได้ไหม
เออ
เออเออเป็นการถามที่น่ารักมากนะ
จะปรับให้ขนาดเท่ากันหรือว่าอย่างอื่นคะ
เออ เออ
เอ้ย
ปรับขนาดด้วย
คือ
คือในใจน้องเขาจะ
พี่
น้องไม่ต้องมาพูดภาษาอีสานคือเราเจอกันที่ภาคกลาง
บอกว่า
เออเจอที่นี่
อ๋อ ก่อนจะให้น้องเขาปรับสภาพขาพี่เนี่ยพี่ไปปรับสภาพหน้าพี่หาน้องก่อนไหม
เฮ้ยคนเราบางทีมันดูกันที่ไหน ดูดูที่ไหน
คือเราก็ต้องดูที่หน้าก่อน
อ่า
แต่ว่า
แต่ว่า
แต่พอแต่พอจะดูใจน้องพี่ก็ต้องหันกลับทันทีเลย
เออ
แต่ว่าหน้านี่ไม่ใช่หมายถึงว่าต้องหน้าตาดีหน้าอะไรนะคะหมายถึงว่าหน้าหน้าดูแล้วแบบหน้าคบหาด้วยกันที่แบบว่า
นะ
เอาละแล้ววะ
นะ อ่า
เอาล่ะ
อ่ะ
สี่คนนี้แหละ
สี่คนแน่นอนหันมาหมดเลยครับผมน้องยายไหมสี่คนสี่สไตล์ทีมไหนคะ
ก็ เอาอีกพี่คิวค่ะ
อีคิ
ทีมคิวครับเชิญครับเชิญเลยครับ
ว ยายไหม คนดีๆมีไม่เลือกเนาะ
ก็เห็นเขาชอบผึบผึบผึบพอเราจะใช่จูนกันได้
เดี๋ยวเฟอร์เราไป
อ๋อ
ดูกันได้อยู่แล้ว
ฝึกฝึก
เชิญครับ
ฝึกฝึกในแบบที่อยากได้
สวยได้สวยงาม
แหมแล้วบอ
เออ
ครับ
กว่าไม่เอาหรอ
ฮะ
อะไรอ่ะ
โถ่เอ้ยหญิงร้ายชายเลว
โอ้โห เชิญครับระวังนะครับระวังนะครับ
นะอ้าวเริ่มครับ สาวคนต่อไปครับเธอเป็นสาว biker สุดเท่
นั่นไง
นี่ มีด้วยเหรอสาว biker
เอาแล้วสิเฮ้ยเดี๋ยวนี้มี
แล้วต้องสวยด้วย
ส่วนใหญ่จะเป็นสวยและโคตร sexy
มีแหละ
น้องยาดาครับ
วู้
แล้วมอไซค์โนวา
สวัสดีค่ะ ยาดาเป็นสาวผมยาว ตาหวาน ยิ้มเก่ง หุ่นดี และขี้อ้อนนะคะ ปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ แต่ก็มีกิจกรรมที่ชอบมากๆเลย ก็คือการแข่งรถมอเตอร์ไซค์ทางเรียบค่ะ เวลาว่างนะคะก็จะออกกำลังกายฟิตหุ่นร่างกายค่ะ
ผมไม่เชื่อหรอก
เพื่อเตรียมความพร้อมนะคะ
น้องยาดา
จะมีการออกทริปกับเพื่อนๆบ้างค่ะ เพื่อรวมตัวกันไปแวะทานแวะเที่ยวตามสถานที่ต่างๆค่ะ
เฮ้ยแย่งกันเลยเหรอ
ปกตินะคะ เป็นคนขับอยู่แล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้
เอ็งเข้าใจคำว่าช้างเผือกไหมช้างเผือก
หนูอยากจะขยับมาเป็นคนซ้อนบ้างแล้วนะคะ
โยกมาสิอีคิวโยกมา
ห้าวินาทีครับอีคิวมา
พี่ๆคนไหน
อี
ไหม
สนใจ
คิวอีคิว
จะให้หนูกอดเอวพิงไหล่ก็หันมานะคะ
หมดเวลา แม่ เดี๋ยว
ทำกำไร
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่นะ
ฮะ
สัญชาจ๋าดูอะไรคะ
อ๋อกระจกกระจกกระจก
เช็คปากค่ะเช็คปาก
เออ
เอวลอยด้วย
พี่คิดที่ขาเขาเอาหมูหมูแผ่นมาด้วยเหรอ
รอยรอยสักเหรอฮะ
เป็นรอยเป็นรอยท่อ
มาครบมาครบ
มันเป็นวิถี biker ค่ะต้องมีรอยท่อ
มันเป็นวิถี biker
วิถี biker นี่
biker biker หรือสกอยคะ เออจุๆให้เรียกว่า
อย่าเรียกหนูว่าสกอยค่ะ พิตตี้รองเท้าแตะ
นี
อ่า
่
เดี๋ยวครับถามถามนิดนึงพริตตี้รองเท้าแตะใช่ไหมฮะท้องกี่เดือนแล้วฮะ
หนูเก็บไว้ค่ะเป็นเสบียงเวลาพี่จับจะได้นิ่มๆลองดูไหมคะ
ลองไหมล่ะ มา เออเขาจะอาย
ก่อนเลยก่อนเลยก่อนเลย
เออ
นั่นไงล่ะ โอ้ ยินดีด้วยยินดีด้วยผมเหมือนดูสารคดีปลามากุโระครับ
เออ เออ
เออ
เดี๋ยว
เออ
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ความ โบยิ้ม
เมื่อกี้คุณกอดไปแล้วคุณจะรับผิดชอบเขายังไงทำไมเขาต้องไปอยู่ทีมคุณ
คืออยากจะบอกผมไอ้นี่เลยกดเลยตั้งแต่ที่เขาบอกว่าเป็น biker
อ่า
เพราะผมขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกัน
Biker
อ่า
เออ
แล้วคุณต้องเติมลมยางเท่าไหร่คุณคิดดูสิ
นะฮะ พี่เออย่าไปมองเรื่องนั้น
เออ
แมทจะคดไหมตี
คือ
ผมว่าลากเอาดีกว่ารถไม่เสื่อม
ไม่ผมมองในแง่ดี
ยังไงครับ
อ่า
คือถ้าเกิดเขามาอยู่กับผมเนี่ย เวลาเวลาซ้อนใช่ไหมเวลามอเตอร์ไซค์เสียเขาช่วยผมเข็นได้
อ่า
เออ
เวลาลงเขารถคุณที่หนึ่งเลยนะลง
อะไรคะอะไรคะ
พี่คะ
เขาอ่ะ
เออ
พี่ตีไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้ามอไซค์เสีย หนูจะให้พี่ขี่หนูเองค่ะ
อ่า อ้าว พี่เหลือครับผมยังไงดีครับพี่เหลือ
ผมดูน้องเขาน่าจะเป็นคนที่อบอุ่นแต่ทีนี้ว่าถ้าเราอยู่ด้วยกันเนี่ยพี่ว่าพี่จะเหนื่อย
ทำไม
ทำไม
ไหนต้องหายามารักษาเบาหวานความดันให้กันอีก
อ่ะ
เดี๋ยวพี่เหลือ
เขาหาเองแข็ง
เขาให้พี่
เออ
แรงแข็งแรงเขาแข็งเขาเป็นคนเขา
อ่ะ
แข็ง
เป็นคน
ไม่รู้ล่ะ
แรงนะคะ
อวบแต่แข็งแรง
ใครเขาจะอยากได้เราไม่อยากได้เราหรือเขาจะบอกยังไงตอนนี้เราสวยที่สุดแล้วเราก็เลือกได้
อ่ะทีมไหนดี
ที่ไหนครับ
เชียร์กันจังเชียร์กันเออ
เลือกได้ค่ะ
พี่เหลือเฟือค่ะ
ทีมเหลือ
ทีมไม่เหลือครับ
เชิญค่ะ
ขอบคุณมากครับน่ารักมาก
ทีมหนึ่ง
เดี๋ยวมาดูคนต่อไปเพราะถ้าดูจากตรงนี้แล้วขึ้นต้นเนี่ยก็เจ๋งละเริ่มครับ
พี่พูดงี้ทุกรอบเลยอะ
ไม่รู้ไม่รู้รู้พร้อมกันจริงๆ ครับ สาวคนต่อไปครับเขาบอกว่าเธอเนี่ย sexy ร้อนแรงดั่งไฟ
โอ้โห
น้องมีน
น้องมีน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีนนะคะ ค่ะ มีนเป็นสาวตาคม ผมยาว รูปร่างดี ตะยิ้มหวาน ตามสไตล์ลูกครึ่งไทยจีนออสเตรเลีย ค่ะ มีนนะคะก็รับงานการแสดงแล้วก็เป็นนางแบบถ่ายแบบ ตอนนี้นะคะ มีนก็เหมือนกับไฟ มีใครอยากเล่นกับไฟไหมล่ะคะ เวลามันเผาอ่ะ มันก็จะเผามอดไปหมดทุกอย่าง แล้วพี่ๆล่ะคะ อยากจะลองเล่นกับไฟดูไหมล่ะคะ อุ๊ย เตรียมเทียนไว้แล้วอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย หมด
หมดเวลา ครับ
โห
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดี
เขาโชว์ไปแล้ว
เฮ้ยทำมีมีคือปกติมีความสามารถ
ใช่ใช่ค่ะพอดีอ่าเมื่อก่อนเป็นอ่าช่างฟ้อนช่างรำ
อ๋อแล้วก็ต้องรำไปแล้วก็พ่นได้
ใช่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 
โอ้โหเจ๋งมากอ่ะ
เมื่อ
ได้ได้
ไทยจีน
อ่าไทยจีนออสเตรเลียค่ะ
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียนะครับผมแล้วก็แต่ว่ามีความเป็นไทยอยู่ครบถ้วนแถมพ่นไฟได้ด้วย
ใช่
เอ้ย
ใช
อืม
จ้ะแม่มังกรน้อยต้อง
่
เออไม่น้อยนะมังกรไม่น้อยเลย
บอกอย่างนี้เออ
มังกรมังกรพึบพับอยู่เหมือนกัน
เออ อ่าอ่ะเดี๋ยว
พี่เหลือพี่เหลือดูดิกลืนน้ำลายอึกๆอ่ะ
เออ
คืออะไรอ่ะ
คือน้ำลายนี่คืออยากกินหรือเปล่าคะ
อยากกินอยากกินอะไรเหรอ
ครับ
อยากกินตัวน้องเขา
เออ นี่นี่
อย่า พี่บอกไม่ได้ดูต้นรายการเหรอเขาพูดว่าอย่ายั่วเขา
อย่าสะกิด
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 เออนี
นี่
่
อ่า
เอาแล้ววะ
เออ
เอาแล้ววะ เดี๋ยวโอ้โหนี่อย่างนี้เขาเรียกว่าสื่อกันทางที่แบบว่าไม่ต้องพูดอะไรมากอ่ะอีคิวหันมาคนแรกเลยว่าไง
เออ
โอ้โหอย่าคิดว่ามีแต่พี่เหลือที่เป็นคนชวนธรรมะพี่ก็ชวนธรรมะเหมือนกัน
ธรรมะอะไร
ธรรมะ
ธรรมะ
ครับ
ธรรมะ
ทำไม
ทำไหม
ฮะหมายถึงว่าเนี่ยไปเล่นไฟไหม
อ๋อ
อ๋อ ถามถามนิดนึงนะปกติเป็นคนร้อนแรงว่ะฮะ
ร้อนมากค่ะฮอตมากเลย
นี
เอ่อ
อยู่กับพี่สบายเลยเพราะว่าพี่เป็นเด็กปั๊ม
เออ
เออฮอตใช่ไหมพี่ชายหนูก็ฮอตเหมือนกันฮอตไหม
เออ ฮัทเชอ
นี่ถ้าถ้ามาอยู่กับผมนะ
อ่ะ
อยากอยากจะขอถามหน่อยอะค่ะว่าเอ่อใครสามารถทำให้มีนได้ไปออกเดทด้วยได้บ้าง
ครับ
นี่
ผมเนี่ยออกเดทได้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เรื่องพ่นเนี่ยผมพ่นแรงมากเลยนะ
คุณพบอะไรครับ
อ่ะ
อ่ะสามทีมสามสไตล์ทีมไหนคะ
เลือกพี่เหลือค่ะ
เลือก
ทีมพี่เหลือครับ โอ้โห โอ้โหอาเชิญค่ะ
เชิญค่ะ โอ้โห
เฮ้ย ไงครบสามแล้วนะเว้ย
จับมือเลยอ่ะ
เดี๋ยว โอ้ และแล้ว บอกแล้ว เอาจริงเอามาแรง
เออ โอเค
ปิดจ็อบไปอย่างสวยงามพี่เหลือเฟือครับ เพราะฉะนั้นพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันในช่วงหน้า